ครับชาว NotebookSPEC ทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาทดสอบการเล่นเกมบน PC นะครับ สเปคก็จะเป็น Core i7 นะครับ เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค Ram สิบหก กิก นะครับของ Kingston แล้วก็จะเป็นการ์ดจอ GeForce GTX หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ แปด กิก สองร้อยห้าสิบหก บิตนะครับ G ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Mainboard ก็คือ ASRock นะครับ แซด สองเจ็ดศูนย์ Extreme โฟร์ นะครับนี่ตามนี้เลยรองรับ เอส เอฟ ไอ แล้วก็ Crossfire นะครับ แล้วก็จะเป็น ซี พี ยู Gen เจ็ด Socket หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ ลุยเลย
Lara, I could use your help.
ไปครับเฟรมอยู่ที่ เก้าสิบ กว่าๆนะครับ เก้าสิบห้า เก้าสิบแปด หลักร้อยนะ ครับตีไก่ได้ไหมเนี่ย
If you light the they'll know that the danger is imminent.
I'll do what I can.
ไม่
Once the fire is lit, they'll know what to do.
ไปครับไป อะไรอะ ยิงทัวร์ครับพาทัวร์พาทัวร์ ลอล่าพาทัวร์นะครับไปโหเฟรมร้อยสามสิบเลยนะครับชิวๆเลยโอเคปึ๊บปึ๊บไป ร้อยห้าสิบโห frame rate สบายสบายเลยครับเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นใจเย็น อึ๊บ ไปอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไปสิไปไหนล่ะ ลาล่า โห พาตกใจตลอด ได้ นะครับ ฮึบเกาะเออ กระโดดทีไรลุ้นตลอด อืม อย่างกระทาซาน ครับโหดูดิกระโดดทีไรก็ล่วงล่วงตลอดทำไมก่อนหน้านี้ไม่ล่วงวะฮะ นะครับร้อยสี่สิบกว่าๆสบายสบายเกาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยน setting กันเลย ดูดูมันดูมัน ดูมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพ่อหนุ่ม เกาะดูดิ ลาล่ากระโดดไปทีไรพังตลอดนะครับ เดี๋ยว โอ้โห คืออะไรอ่ะ ธนูไฟเหรอ อะไรอ่ะออยแฟลก คืออะไรอธิบายเยอะกว่านี้หน่อยได้ไหม อ๋อธนูไฟ ก็จบแค่นั้นนะโหเสียเวลาปีนมาสักขนาดนี้ไอ้บ้า ลงได้ไหมตรงนี้ อ่ะลงไปสิลูก ไม่ครับโอ้โหปีนขึ้นเฟรมอยู่ที่ประมาณแปดสิบกว่าๆนะครับ โอเคไปเข้า mission หลักกันเลยดีกว่านอกเรื่องอย่างเงี้ยอยู่ข้างบนใช่ไหมไปนะครับร้อยยี่สิบต้นๆนะครับโอ้โหสบายๆเลย เกาะ เอ้าเดี๋ยว เอ้าโอ้โหน้ำตาจะไหล โอ้โหผมต้องขึ้นไปใหม่อะเนี่ยช่างมันนะครับไป โอ้โอ้โอ้ย ตกมาซะแรงเลยนะครับเฟรมแปดสิบ เก้าสิบนะครับสบายสบายเลย โอเค ไป งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยน setting กันเลย ก็จะเฟรมอยู่ประมาณเก้าสิบนะครับโอ้โหสบายสบายหายห่วงเลย โอเคไปครับไปไต่ขึ้นต่อ ร้อย อืม ไปเอาละ อืม ไปครับไป อืม รู้สึกรอบนี้ปีนคล่องขึ้น โอเคร้อยยี่สิบกว่ากว่าร้อยสิบห้า เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมปล้นเครื่องนี้กลับบ้านดีกว่า นะครับ อืมถึงถึงถึง ไปเอาละ ไปร้อยโอ้โหแบบ ผมไม่รู้จะพูดไงคือแม่งแบบลื่นมากอะ ขึ้นไปได้แล้วเออ แล้วก็หาทางปีนขึ้นไปข้างบน โอ้โหโอ้โหโอ้โหกลัวตก อืม เดี๋ยวโอเค เมื่อกี้ต่ำสุดผมเห็นเหลือหกสิบเก้าเลยนะครับ ระดับ very high แต่ก็ยังถือว่าทำได้ดีนะครับเอ๊บเอ๊บ เดี๋ยวนะเอาจริงอ่ะเอ้ย มาเอ้ย เอา อ๋อ โอ้ นะครับก็สามารถเล่นได้ทั้งสาม setting นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันเกมต่อไปกันเลยครับกลับมาต่อกันเลยกับเกม Far Cry นะครับอันนี้จะเป็นพลานหม่องนะ ไปครับไป setting ก็จะเป็นระดับ High นะครับระดับ High เฟรมยังวิ่งถึงร้อยเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเอ้ยหลุดล่วงล่วง ช่างหัวมันครับไป หมีเหรอหมีเคยกลัวปะล่ะกลัวแล้วเว้ยโอ้โหตายเลย <laughs> ไม่น่าห้าวกับหมีนะครับ <laughs> ลบลบลบไม่ทันแล้ว ทันไหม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  มันเห็นละช่างหัวแม่ง ปล่อยมาเลย ไม่ทิ่มหัวขาด ใคร ฆ่าทิ้งให้หมด โอเคปล่อย อย่าอย่ามายุ่งนะครับเฟรม สบายสบายเลยไปเพื่อน นี่เนื้อกวางมานี่ โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว มามาเด้มาเด้ไปไหนหรอ มา อืมอืมอืม เกือบตาย มันอะไรกันวะเนี่ย ไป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 ช่วย โอ้รำคาญนะใส่เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องได้ฆ่ามันทิ้งแน่เลยเนี่ย ตัวอะไรวะอ๋อมามา มาดิ สบายสบายนะครับ frame rate โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยน setting กันเลยให้ก็แปดสิบ เก้าสิบนะครับสบายสบายเลยไป คือไม่น่ามันเลิกร้องนะถ้าไม่เลิกร้องผมจะฆ่ามันแล้วนะ ตัวอะไรวะ อืมมาโอ้โหเยอะไปแล้ว อยู่ทำปวกกันแล้ววิ่งเลยครับไปวิ่ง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 โอ้โหหนีเสือป่าจระเข้ชัดๆมาเด้เข้ามาป่ะไอไอหมูบ้า อืมห้าวใช่ไหม เอาไม้กูมา เฮ้ย อะไรเยอะแยะวะ ฮะหืมหืมนี่เลยมา อีกตัวหนึ่ง อืม ตายซะดิ อะไรอะไรนี่หัวแหกไปดิ นะครับอืม โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยน setting กันเลยระดับ ultra นะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์เล่นได้สบายครับแล้วก็ ซี พี ยู ก็จะเป็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เค นะครับ ไม่มีอะไรที่จะชิลไปกว่านี้แล้ว เต็ม เต็มเต็มเค ไปครับนี่อะไรเอ่ย โอเคไปกัน frame rate ตอนนี้ของระดับ ultra นะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ นะครับก็สบายๆเลยนะครับผม ตัวอะไรเยอะแยะวะเนี่ยแถวนี้ ไปครับ ช่วงเวลาล่าสัตว์มีแต่ไอตัวเนี้ยไม่ใช่นี่หว่าผิดตัว cancel ก็ได้ไม่เอา โอเคมา อืมถึงกับหัวพุ่งนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวการทดสอบจบเพียงนี้แล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกเกมหนึ่งเลยครับโอเคครับกลับมาต่อกับเกม Battlefield หนึ่ง กันเลยนะครับ Setting ก็จะเป็นในส่วนของระดับ Medium นะครับผม มา Mark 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 ให้หมดมีใครอยู่บ้าง อะไรเอ่ยช่างหัวมัน วิ่ง
A lone fighter has just one advantage over a large enemy force.
ไปครับ ไป เฮ้ยลบลบ ไม่เห็นหรอก ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบนะครับ frame rate สบายสบายเลย อย่าให้ขึ้นไปได้นะตายแน่ๆมึงอะ ไม่เห็นจริงอะเออไม่เห็นก็ตายซะ นะครับโหเฟรมแบบลื่นมากเลยครับเฟรมร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบ ไม่ครับเราเป็นสาย stealth นะครับวันนี้ แสงมันช่างจ้าซะเหลือเกิน นะครับไปร้อยสามสิบสามนะครับ Object มันบอกว่า enter the rooftop นะครับคือให้เราขึ้นไปข้างบนนะครับของอที่เก็บของหรือว่าตู้คอนเทนเนอร์รถไฟนะครับ ไปครับโอ้โหร้อยสามสิบกว่าถ้าผมต้องหรี่เสียงตัวเองทำไมเนี่ย เรียบร้อยนะครับมาใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นโอเค เป็น setting กันเลยก็จะเป็นในส่วนของระดับ High ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้า ร้อยนะครับโอ้โหเดินผ่านขนาดนี้ไม่เห็นก็ควายแล้วครับ ขึ้นไปดิเฮ้ย ไม่เห็นจริงเหรอวะเนี่ย โอ้ตายแล้วช่างหัวมันนะครับไป เก้าสิบเก้า ร้อยโอ้โหแบบชิวๆเลยดูว่าคนนี้ผมจะ stealth ได้ไหมเนี่ย มาด้วยความเงียบโอ้โหก้มโอ้โอ้ง่วง ง่วงนอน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  ไม่มีตัวอยู่ข้างบนด้วย หมอมันเป็นทะเลทรายแล้วก็เลยมองไม่ค่อยเห็นจริงๆไม่ใช่หรอก อึ๊บ นี่นะครับโอเคเดี๋ยวเปลี่ยน setting กันเลยโอเคครับมา setting นี้ก็จะเป็นในส่วนของระดับ ultra แล้วนะครับ เหมือนจะ stealth ไม่ได้มั้งเนี่ย เดี๋ยวดูผมดิ เข้าไปขนาดนี้ โอเค เฮ้ยไม่เห็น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  เนียนมาก จริงเหรอวะ ดูมันถือปืน เออนี่มาดูเพื่อนนี่ ไอ้โอ้โห stealth แตก stealth แตกก็บู๊ดิ อืมนะครับระเบิดแปดสิบห้านะครับ frame rate snipe เหรอ อืม อืม นะครับ โอ้โห สบายสบายเลย คนเดียวนะครับ ถล่มทั้งกองทัพไปไหนหนู อืม ถึงกับหลังหันเลย โอเค ก็สามารถเล่นได้ทั้งสาม setting เลยครับ สบายสบายเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเจอกันเกมต่อไปเลยครับ โอเคครับ กลับมาต่อกันเลยกับเกม Overwatch ที่จะเป็นระดับ High นะครับผม โอเค มาเลย อืม ครับ จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับ ค่ายับครับ ค่ายับ ใครวะ อืม ไป ไอ้หนู นะครับ โอ้โห ชิวๆเลยนะครับ ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ นะครับ ไปครับ ไปอีก capture หนึ่งเลย อืม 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 ครับ อือถึงกับปิวคู่ครับ มา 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 ครับ โห สบายสบาย เซนยาต้า เบิร์ดไปกินโฮ นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยน setting กันเลยละกัน เกม Overwatch setting จะเป็นระดับ ultra นะครับ มา เฟรมก็อยู่ที่ประมาณ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบ นะครับ มาครับ ลุยกันเลย โห อยู่กันเป็นดง อื้อหือ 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 เหมย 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 อืม โอเคนะครับ เฟรม ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบ นะครับ สลับระดับ ultra นะครับผม อืม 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 นะครับ สายหลอยอยู่แล้วครับผม ไม่ได้หลอยเพื่อนหลอยหมด โอ้โห ช้าเกิน นะครับ ร้อยยี่สิบ กว่าๆ ร้อยสามสิบ นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยน setting กันเลยครับ กลับมาต่อกันเลยกับ setting ที่จะเป็นระดับ Epic นะครับ ไป เฟรมอยู่ที่ประมาณหลักร้อยนะครับ เก้าสิบ นะครับ ไปทางไหนกันเนี่ย ไกลไหมเปล่าวะ ก็ถือแบบชิลๆเลยครับเนี่ย อืมนะครับโหสบายสบายเลย เก้าสิบกว่าเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้านะครับ ไอ้นี่ก็รอเก็บอันนี้เป็นฉากที่เล่นกับ เอ ไอ นะครับ อืมเลยค่าสักทีอ้าวติดแท็บติดแท็บนะครับโอ้โหสบายสบายเลยนะครับเฟรมหลักร้อย นะครับเข้าไปได้ไหมเนี่ย อืม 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 ตายแน่นอนนะครับใครออกมา <laughs> นะครับ ชิวๆเลยครับผม ครับโอเคงั้นเดี๋ยวการทดสอบผมขอจบที่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันอีกเกมหนึ่งเลยครับโอเคครับก็มาต่อกันเลยกับเกม For Honor นะครับ Setting ก็จะเป็นในส่วนของระดับ Medium ดู frame rate จากด้านซ้ายมุมบนเลยนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับประมาณนี้เกือบๆถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเลยด้วยซ้ำนะครับ อืมฟันมันเข้าไปนะครับโอเคไปกันต่อเลยไปครับ อืมอืม อืม อืม เอ้าอะไรวะเนี่ยเออวันนี้มันจะตายไหมเนี่ยเออ โอเค อืม อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยเอ้าเฮ้ยกันแล้วนะ ครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยน setting กันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเหนื่อยขอพักแป๊บนึงนะ อันนี้ setting เปลี่ยนนะครับจะเป็นในส่วนของระดับ high นะครับ โอเคหายเหนื่อยแล้วครับไปพวกลูกน้องมันเยอะจังเลย อ่ะมาแล้วโอ้โหยกดาบรอมาเชียว มาฟันมาโอ้โห อืม อืมครับอืมก็เฟรมยังอยู่ที่ประมาณร้อยสามสิบ สี่สิบแล้วก็ร้อยห้าสิบนะครับเฟรมแทบไม่ตกไป ระดับต่ำกว่าร้อยเลย ลุมมันดิเออสู้ไม่ได้ก็ลุมไปดิอ่า execution นะครับ อืม ครับอืม อืม อืม execution โอ เคครับเปลี่ยน setting กันเลย เยอะไปไหนวะ เอ้ย มานะครับสู้กับพี่ยักษ์ซะหน่อยมาพี่ยักษ์มานี่ เอาพี่ยักษ์ พี่ยักษ์ พี่ยักษ์เอาไม่ได้ฆ่าเฉย ตอนนี้เฟรมร่วงมาถึงประมาณหลักเก้าสิบแปดนะครับเท่าที่ผมเห็นเก้าสิบสามบ้างเก้าสิบสองนะครับ ตายยากจังวะ เอาเดี๋ยวเหนื่อยเหนื่อยถอยก่อน โอเค เดี๋ยวข้อ ครับโอเคงั้นเดี๋ยวการทดสอบจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีตัวใหม่ๆอะไรมาผมจะมารีวิวให้อีกทีหนึงแล้วกันโอเควันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ